สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมได้ยินเสียงไก่ป่าก็ครับ นี่แหละครับเสียงไก่ป่าครับ เสียงไก่ป่า น่าจะเป็นไก่ตัวเมียครับ ครับ ผมค่อยๆย่องไปครับ ผมพยายามจะอู้เสียงก่อยๆนะครับ เขา รู้สึกว่า หูเขาจะไวมากครับ ผมค่อยๆเดินเข้าไปครับ ตอนนี้เขาก็อยู่จากเขาประมาณ ห้าสิบเมตรครับ อยู่ในป่า บนดอยปุ่นครับ นะครับอยู่ เขาก็แตกอยู่ครับ ไก่ตัวเมียเขาจะห้องหาไก่ตัวผู้ครับ นะครับไก่ตัวเมียครับ ไก่ตัวเมียเขาจะเรียกหาไก่ตัวผู้เพื่อมาผสมพันธุ์ครับ เราค่อยๆเดินไปครับ เสียงเขาจะอยู่หน้าท่านผู้ชมครับ เราคงอยู่ตรงนี้แล้วครับท่านผู้ชม เขาต้องอยู่ตัดนี้แล้วครับเขาจะบ่เดินไปไหนแล้วครับ พอถ้าเดินเข้าไปใกล้เขานี่เขาจะบ่ได้ยินเสียงเขาแล้วครับท่านผู้ชม นะครับเขายังห้องอยู่ครับ ผมพยายามจะอู้ ก่อยฟองดังฟองครับ ถ้าอู้ดังล่ำก็กลัว ไก่เขาจะได้ยินครับ เพราะว่า พูดเสียงดังเดี๋ยวไก่เขาได้ยิน เขาจะไม่ร้องให้เราได้กินครับท่านผู้ชม นะครับเขาเลิกร้องร้องอยู่บนดอยนะครับ แต่เขาคงมองไม่เห็นเราแล้วครับเพราะว่า เขาอยู่ที่ทึบครับ ตอนนี้ผมก็มองไม่เห็นเขาเหมือนกันครับ เสียงเงียบไปแล้วครับ คิดว่าเขาคงได้ยินเสียงผมพูดครับ เงียบแล้วครับ ผมจะลองจะลองตอดเหมือนเสียงไก่ดูนะครับ เขาเงียบครับท่านผู้ชม นะครับได้ยินเสียงไก่ป่านะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็คงจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ คลิปนี้จะได้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนครับกดไลค์ครับกดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามผมด้วยนะครับ สำหรับได้ยินเสียงไก่ป่าฮ้องนะครับ เป็นรางวัลชีวิตครับท่านผู้ชม <laughs> ส่วนใหญ่แล้ว เขาบ่ลำได้ยินเขาครับเพราะนี่ผมเข้ามาเจ้าครับ ก็ประมาณเจ้าก็ประมาณสักสิบโมงนี่ครับประมาณนี้นะครับ เขากำลังตื่นนอนเพื่อจะออกมาทำออกมาหาอาหารการกินครับ อ๋อเมื่อคืนนี่สงสัยพายุอาจจะลมแรงครับ นี่ครับต้นไม้ป่านะครับ เมื่อเมื่อจื้ออย่างครับ ผมก็อนุรักษ์ไว้นี่ ใกล้ๆกับสวนยางนะครับนี่สวนยางผมก็ปลูก ปนกับ ต้นไม้ป่านะครับท่านผู้ชม ทดลองดูว่าเขาจะเติบโตก่อนครับนี่ท่านผู้ชม ก็ถือว่าเขาก็เติบโตเหมือนกันครับ กับต้นไม้ป่าครับ ผมได้ยินเหมือนเสียงไก่ป่าครับฮ้อง ลาไปก่อนครับท่านผู้ชมที่รัก สวัสดีครับ